อ่ะ มึงอยากไปตรงนั้นกู mark ให้เลยไอ้กูตามแม่งเลย
เดี๋ยวสิพี่ตามใครตามไอ้อะไรนะคุโรซากิเหรออิจิโกะปะเนี่ย
อีโกะ
อิจิโกะกับอะไรเดอะมิกเซอร์ มิกเซอร์โอเคเข้าใจได้
คุโรซากิ
อิจิโกะจะไปไหนอะโฮเซนเหรอ ก็ไปโฮเซนเหมือนกันนะ
กูไปตึกสี่ตึกอ่ะ
ขวามืออะนะ หรือซ้ายมือ
เออ ไปซ้าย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 ละ
โอเคซ้ายเรา
ใช้แบบไอ้นี่ได้ไหมอ่ะ
อะไร
ใช้แบบ ของ อะไรนะของเคาน์เตอร์ได้ไหม
ยังไงกดสูตรอะกด X
อย่าแยกกัน
นั่นนะ
ฮะมีคนไปกับกูด้วยหนึ่งคน
เฮ้ย
เฮ้ย ใช่ป่ะ
ใคร
ใช่
ใครก็ไม่รู้
ใช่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 เพราะฉะนั้นเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
วันนี้มีใครปะเนี่ย
เปลี่ยนมุมไปกับเพื่อนไปกับเพื่อนไปกับเพื่อน ไปกับเพื่อน
ไปกับใครอะ
ไปกับเบอร์หนึ่ง
อ๋อเพื่อนมีสองคน <laughs> กับมิกเซอร์ มิกเซอร์นี่คืออะไรโซดาใช่ไหม โซดาโค้ก
ไม่รู้ตอนนี้เอาปืนก่อน
มิกเซอร์ ได้แล้วปืนได้แล้ว ไม่ซีเรียส ฟาร์มสบายๆเพลินๆไป
เพลินเพลินมึงเพลินอีกแล้ว
ใช่ ไม่มีใครเกมสบายๆ ศัตรูไม่มีสักคน
จ้า ขอบคุณ ไอ้พวกขวด
5 minutes later.
ไป
มาไหน
จะไป mark ผมก็ได้สคูล
มาไหนมาไหน
mark 3เพราะยังไงสคูลก็ยังอยู่ในวง เพราะเล่นสองปืนกระสุนคนละแบบแล้วมันแบกกระสุนลำบากเหมือนกันเนาะ
ไม่ต้องห่วงละ ถ้าไม่ใช่พวกคาพวก M24 อะนะ
ใช่ใช่พวกนั้นแบก50นัดยังเหลือบางทีอ่ะ มาเล่นสายเคาะ
ไม่ได้นะสายเคาะ
อย่างสายเคาะอย่างน้อยต้องพกไป100 นัดอ่ะ เนี่ยสคูลอยู่ในวง ไม่น่าจะมีใครร่อนมาไม่มีใครบ้ามาหรอก
คูณหกข้างบนนะ
ไม่ได้ขึ้นข้างบน ผมฟาร์มชั้นล่างแล้วก็ กระโดดออกมาด้านล่างหมู่บ้านล่างเลย เอ้ารถออก โอเคกลับไปเอาคูณ6เฮ้ย ค้าง อ๋อ ถ้าผมขึ้นรถผมไม่ได้คูณ6อะนะ ไอ้อีจิโกะมันรีบอะ รีบเอารถมารับ ผมจะกลับไปเอาคูณ6ซะหน่อย อะไรของพวกมึงเนี่ย นะทำอะไรเนี่ย แล้วมาที่นี่ทำไมอยากรู้
กูก็อยากรู้
ข้างบนนะมี ข้างล่างไม่น่าจะ นั่นนะมี mark เขียวเลยตรง mark เขียวเป๊ะๆเลย พาไปบ้านเล็กๆโง่ๆหน่อยพี่ มันจะไปหาคุณแปด หลังนี้โง่พอเปล่า สะอาดไปไม่ค่อยโง่เท่าไหร่ <laughs> แคมได้แคมได้โล่ง ไม่ได้ละ โอ้จอดแอบ <laughs> จอดรถแอบอยู่3 คันโอ้ยเห็นเงียบๆไม่มีรถ นึกว่าจะรอด มีร่องรอยการฟาร์ม อยู่ใกล้ๆเลย ระวังข้างหน้าระวังข้างหน้าเสียงปืนจาก300รถ ลอย มาหาเบอร์4ชิบปุ๊บปุ๊บ ไฟไฟไฟ หมดแล้วนี่หว่า แล้วปาไปให้ใครอ่ะ หวัดดีขอบใจสำหรับคุณ8นี่ยังไม่ต้องฟาร์มไม่เสียเวลาเนี่ย พวกนี้โคตรมีประโยชน์เลย เกมนี้ถ้าชนะผมจะงงมากเลย เพราะเราทุลักทุเลกันมากเลยถ้าชนะเนี่ยผมจะงงมากเลย โอ้ลูกเจ็บไปไหนหมดเฮ้ย แล้วไก่มีคนแล้วไก่มีคน มันจะยิงผม มันยิงผมแล้วไม่จะ กำลังจะข้ามรั้วเขียวพี่นั่นแหละ เจ็บหนักไปละโอเค ผมดึงได้นะแอบมิดอยู่เบอร์4มาโอเค หมวกแตกเลยฉัน ผมว่าจะลงไปอยู่ในนาในเล้าไก่อะ ไม่ใช่ลงไปอยู่ มาร์คฟ้าไอ้มาร์คเหลืองพี่อะ ไปนอนอยู่ตรงนั้นนะคิดว่าไง
คิดว่ากูไปกับเพื่อนดีกว่า
ไปกับเพื่อนก็ได้ เฮ้ยมีมิกเซอร์ระวังมิกเซอร์ระวังมิกเซอร์ระวังระวังมิกเซอร์ เดี๋ยวนี้มี มาร์คฟ้ามีมาร์คฟ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเอา น็อกหนึ่ง ไข่
นั่น
แฟดไป โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ตรวจสอบความล่าช้าของเครือข่าย
อ่า
จังหวะยิงกิลลี่เลย
A few moments later.
พรึบดำเนินการเชื่อมต่อ มากลับมากลับมาเร็ว หิว หิวก่อนเลย
ต้องฮิวแล้วล่ะ
แล้ววงแม่งมาแล้วด้วย
ออกไปทำไมออกไปทำไม
ออกมานอนออกมานอนในวงออกมานอนในวงตรงนั้นนอกวงตรงนั้นสู้ไม่ได้ เอ้าบิ๊กเซอร์ผมไปแล้วเหรอ
โอ้ไม่เหลือ
ไอ้บ้านนี้มีคนนี่บ้าน35มีคนนี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงนี้อะไรวะ
โอ้ระเบิดผมหมดเลยอะ โอ้โหโดดยงยงอยู่นั่นน่ะ
อื้อหือเหี้ย เดี๋ยว
แป๊บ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 
โอ้ย มี มี
ดึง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 ดิดึงดึงมันไม่ดึงตัวละครผมมันไม่ยอมดึง <laughs> กด F แล้วไม่ดึง เป็นเหี้ยอะไรตัวละครแค่มึงดึงมึงกด F แล้วมึงไม่ดึงอะ โอ้โหแล้วโอ้โหแหลกชาวบ้านก็โดดยงยงยง แหลก
โคตรๆอ่ะ
แหลก วงเริ่มละ โอ้ยเหี้ย
ตัวไหนวะตัวเดิมเหรอ
เออ ไอฝั่งโน้นไอฝั่งโน้น หมดไปอีกตี เหลือตี28เหลือ VN พี่ VN ที่เราเคยแซวเขาอยู่บ่อยๆอ่ะ เอาเรื่องอยู่นะ VN อ่ะ ถ้าพี่ไปศพผมได้มี2 4 9เอ้ยมี M79 ลูกควันอยู่ เฮ้ย ยิงสุ่มไม่ว่ายิงโดนแรงงานนะ <laughs> มันคนละตี้อะเหรอ
ใช่คุณตี้กัน
อ่ะนั่นหมด เพื่อนร่วงไปแล้วนะ
เนี่ยอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ขวาด้วย ดึงได้ไหม คิดว่า ควันก่อนไหมถ้าจะดึงไม่ต้อง หรือว่าไม่ต้องดึงเลย เสี่ยงหน่อย โอเค อยู่ขอบวงทั้งคู่เลยขอบฝั่งโน้นเลยทั้งสองคนเลย เหลือคนเดียวพี่เหลือคนเดียวแล้วตั้งหน้าพี่เลยหน้าพี่เลยตรงนั้นเลย นั่นแหละนั่นแหละขวาไปขวาไป ขวาไป
เฮ้ย ไม่เงยอะไรเนี่ย
อยู่ขวาจากนั้นไปนิดเดียว